สวัสดีค่ะ พวกเราฮั่น เอฟ ซี ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากก็มาเป็นได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตของพี่ฮั่นแล้วก็น้องแกรนนะคะ
แน่นอนค่ะ จัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพี่ฮันของเราเป็น Prince of Dance นั่นเอง
แล้วก็ส่วนน้องแกรนเราก็เป็น
Princess of Dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ซี เอฟ ซี ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่พี่แกนแล้วก็พี่ฮั่นมีคอนเสิร์ตนะคะ คู่กันแล้วก็มีโปรเจกต์คู่กันด้วย คิดว่าคงเป็นการเต้น battle กันที่ต้องมันมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ แน่ๆ ค่ะ
ที่จัดเต็มมาทุกคนเลย แล้วก็มีหมีตัวน้อยน่ารักนะคะ เตรียมมาให้น้องฮั่นนะคะ และที่ลืมไม่ได้ก็เลย ก็คือป้ายไฟ เห็นไหมคะ ป้ายไฟนี้น้องฮั่นเห็นที่ไหนก็ต้องจำได้มากเลยนะคะ วันนี้ขอให้น้องฮั่นทำให้เต็มที่นะคะ พวกเราก็จะเต็มที่กับน้องฮั่นค่ะ รักฮั่นมากเลย เย้
ก็วันนี้พวกเราทุกคนนะคะก็จะเป็นเสื้อสีชมพูนะคะ เพราะว่าแฟนคลับของพี่แกรนก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ
เราพวกเราก็เป็นแฟนคลับพี่ฮั่นกันนะคะ ก็คือเราจะใส่เสื้อคลับกันเสื้อเสื้อคลับตัวนี้ก็คือพี่ฮั่นเป็นคนออกแบบให้เองนี่ข้างหลังก็จะเป็นมีหมี เป็นฮั่น เอช เอฟ ซี เพราะพี่ฮั่นบอกว่าจะต้องมี H แล้วก็มี เอฟ ซี ถึงจะต้องเป็นรวมกันเป็น เอช เอฟ ซี ได้ แล้วปกติเราก็จะมี wristband สีชมพูอะค่ะ ทีนี้วันนี้เป็นคอนเสิร์ตเป็นอัลบั้มใหม่พี่ฮั่นก็มีเพิ่มขึ้นมาเพื่อทำเพื่องานนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสำหรับความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของน้องทั้งสองคนนะคะฮั่นกับแกนบอกว่าวันนี้ให้จัดเต็มเราก็เลยแบบ
ใช่
เต็มเปี่ยม
ถึงแม้จะเสื้อขับแต่ข้างล่างเราก็ต้องจัดเต็ม
ต้องจัดเต็ม
สีผมอะไรอย่างนี้
สีผมแล้วก็สีเล็บ
สิ่งที่ซ้อมมาตอนนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยจะปลดปล่อยให้ทุกคนได้ดูกันอย่างเต็มที่ครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของเราครับผมฝากถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยแล้วกันนะครับยังไงไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆแล้วก็เดี๋ยวมี ดี วี ดี บันทึกการแสดงสดเนี่ยให้ได้ดูกันด้วยยังไงเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศในงานวันนี้เนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหน
เรียกว่ากำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะคะ อีก ห้า นาทีต้องไป standby แล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มั่นใจเต็มที่ค่ะ วันนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ คิดว่าทุกคนคงจะต้องสนุกแน่นอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแกงส้มธนทัศน์นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่นะครับกับคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มนะครับของ Grand Hun นะครับ Live to Dance นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าพี่ๆเขาตื่นเต้นกันมากเนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยถึงแม้จะมาเป็นแค่แขกรับเชิญนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่แกรนพี่ฮันมากๆที่เชิญผมมาด้วยนะครับ จะสนุกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองที่นั้น ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย
ทุกคนต้อง